รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Honda The City Turbo สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับผมอยู่กับร้านตัดสูทหลายคนบอกว่าธุรกิจสูทในเมืองไทยมันมีหลายยุคหลายสมัยและเปลี่ยนไปเยอะแต่นี่คือคนรุ่นใหม่ สิบเจ็ด ปีที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกระทั่งบางครั้งถ้าใครเจอวิกฤตบอกว่าขึ้นบันไดเลื่อนบางทีมันช้าอาจจะไม่รอดขึ้นลิฟต์อาจจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเหมือนชายคนนี้ครับ
จริงๆก็คือพอพอมีโอกาสที่จะได้ทำร้านสูทเนี่ย
อืม
ผมก็จริงๆก็คือไปไปสมัครงานร้านสูทนี่แหละคือตอนนั้นอยู่กับแม่ครับ
อ่า
เดินเดินอยู่ในอยู่อยู่กับแม่บอกแม่ถ้าจะให้ทำร้านสูทแล้วแบบมัน เรายังไม่มีประสบการณ์อ่ะผมขอขอไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านสูทได้ไหมถ้าจะให้โชติทำนะต้องให้เราแบบ
นั่นสิ
ไปเรียนรู้จริงๆด้วยนะ
อ่า
เราไม่อยาก มาถึงปุ๊บเราเป็น
อืม
เจ้าของกิจการเราทำอะไรไม่เป็นเราเราไม่อยากทำอย่างนั้น
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน แหม ทำเรื่องทีวีเป็นผู้ประกาศข่าวจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องสูทเนี่ยอยู่คู่กับคนทำทีวีมาตลอดเลยนะครับแต่ว่าพอจะมาใกล้คนตัดสูทนี่ <laughs> รู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณโชติอยู่ข้างผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณโชติครับคุณโชติครับโอ้สูทคุณโชตินี่ก็ใช้เล่นนะฮะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
คือทีนี้สูทสมัยใหม่มันจะไม่แบบเป็นลักษณะเหมือนสีพื้นแบบดั้งเดิม
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นเพราะมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือเปล่าฮะสูทสมัย
เหมือนกับว่าเหมือนกับเอ่ออันนี้เป็นลักษณะของสปอร์ตเหมือนกับใส่สบายๆไม่ต้องไม่ต้องทางการมากใส่กับเสื้อยืดก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยไม่มีสูทสไตล์นี้แน่เลย
ไม่มีครับไม่มี
อืมจริงๆผมเป็นคนใส่สูทมานานเหมือนกันตั้งแต่ทำทีวีมาตลอดไงแต่นี่พอรู้ว่ามันจะได้มาคุยคุณโชติซึ่งคุณโชติก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเรื่องสูทมาจากที่ไม่รู้จักสูทมาก่อนเลย
ครับ ใช่ครับใช่
มันย้อนกลับไปหน่อยกี่ปีแล้วครับที่ทำเรื่องสูทอย่างนี้ขึ้นมา
เอ่อย้อนกลับไปก็คือสิบเจ็ดปีที่แล้วครับ
โอ้สิบเจ็ดปีนะฮะ
ใช่ครับ
ครับมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับ
ตอนนั้นก็คือว่าเอ่อเราจริงๆผมจบวิศวะมา
อ๋อ
ด้วยความที่ว่าเราก็ทำงานมาปกติเนี่ยครับ
ครับ
แต่จังหวะชีวิตมันก็คือว่าแบบอยากหาอะไรทำกับก็คุยกับคุณแม่เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่บ้านมันเยอะ
อ่า อ๋อครับอืม
ก็อยากจะหาธุรกิจที่มันเลี้ยงครอบครัวได้
โหแล้วตอนนั้นวิ่งหางานวิศวะเนี่ยเขาบอกเป็นงานที่ไม่มีทางตกงานหรือว่าได้เงินเดือนดีมากเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อจริงๆแล้วยุคผมอะมัน
อืม
ยุคที่จบมาเนี่ยหางานยากที่สุดเลยครับ
ครับ ตอนนั้นจบปีอะไรฮะ
จบประมาณปีสี่หนึ่ง สี่สองประมาณนี้ครับ
ก็หลังจากเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง
ใช่ครับใช่
โอ้
คราวนี้เวลาเราหางานปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนที่เขาบริษัทเขาก็จะเหมือนกับเลือกเฉพาะคนที่เก่งที่สุดดีที่สุด
เช่น
ผมผมแบบจะด้อยเรื่องภาษาอังกฤษพอเราวิเคราะห์แล้วเราด้อยเรื่องภาษาอังกฤษเราก็เลยไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม
อืม ครับอืม
ก็หางานอยู่ประมาณสักสี่สิบที่ครับพอไม่ได้ปุ๊บพอภาษาอังกฤษเราได้เรารู้สึกว่าเรา เริ่มเก่งภาษาอังกฤษแล้วเอาไปกลับไปสมัครใหม่ก็ได้งานที่แรก
สี่สิบที่นี้ใช้เวลากี่เดือนตอนนั้น
ประมาณผมรวมกับที่เรียนภาษาด้วยก็ประมาณแปดเดือนที่ผม แบบ
อืม
ไม่มีงานทำแล้วก็ต้อง
ครับ
อาศัยแบบใช้อย่างประหยัดอะไรเงี้ยครับแต่คือจริงๆผมเอ่อผมว่าผมผมจะได้ ถ้าข้อดีของผมก็คือว่าผมงานงานบริการงานขาย
อืม อืม
อะไรเงี้ยผมถนัด
ครับอืม
เพราะว่าเราโตมากับธุรกิจขายของเสื้อผ้านักเรียนมาตั้งแต่เด็กคนอื่นเขาไปเรียนพิเศษกัน
อ๋อ อา
ผมช่วยที่บ้านทำงาน
อ๋อนี่คือความแตกต่าง
ครับ ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราเหมือนว่าเรามีใจบริการมาเรามี skill มาก่อนอ๋อครับครับเลยตัดสินใจไปทำอะไรก่อนเลือกเลือกอะไรก่อนที่ทำให้รู้สึกว่า
เรามี skill มี skill ใช่ครับ
skill เราดีขึ้นมาอืม
เอ่อจริงๆก็คือพอพอมีโอกาสที่จะได้ทำร้านสูทเนี่ย
อืม
ผมก็จริงๆก็คือไปไปสมัครงานร้านสูทนี่แหละ
สมัครงานร้านสูทเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
วันที่คิดตัดสินใจจะไปสมัครร้านสูทหรืออยากจะเปลี่ยนตัวเองจากวิศวะไปเป็นคนทำสูทเนี่ย
ครับ
มันมันมันต้องมีอะไรอยู่ตรงนั้น
คือตอนนั้นอยู่กับแม่ครับ
อา
เดินเดินอยู่ในอยู่อยู่กับแม่บอกแม่ถ้าจะให้ทำร้านสูทแล้วแบบมัน เรายังไม่มีประสบการณ์อ่ะผมขอขอไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านสูทได้ไหม
นั่นสิ แล้วคุณแม่ไม่ว่าเหรอครับทำไมต้องไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนล่ะอืม
แม่แม่เขาเห็นด้วยเพราะว่าเราเราสนิทกับแม่มากมีอะไรก็คุยกับแม่
อืมๆ อาอืม
คือถ้าไม่สบายใจก็จะบอกแม่ว่าแม่ เราไม่อยากทำนะแต่อันนี้คือบอกแม่ว่าแม่
เออ อา
ถ้าจะให้โชติทำนะต้องให้เราแบบ ไปเรียนรู้จริงๆด้วยนะ
อา
เราไม่อยาก มาถึงปุ๊บเราเป็น
อืม
เจ้าของกิจการเราทำอะไรไม่เป็นเราเราไม่อยากทำอย่างนั้น
โอ้โฮนั่นคือตอนนั้นคิดด้วยตัวเองเลยต้องทำอย่างงี้
ครับ ใช่ครับคือข้อดีของจบวิศวะดีอย่างคือว่าเราจะปรับตัวเราจะทำอะไรเรา
อ๋อ อา อืม
เราพร้อมเสมอ
อ๋อเหรอครับนั่นคือวิธีการสอนเด็กวิศวะมาจะเป็นอย่างนั้น
ครับใช่ ใช่ครับ
ปรับตัวได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
อืม
ครับ
มันก็เลยเอามาใช้กับตอนนั้นที่เรากำลังจะหาว่าเราอยากจะทำเรื่องสูท
ใช่ครับ
อ๋อครับก็ถือว่าคิดถูกด้วย
ครับ ก็คิดถูกนะครับแต่ว่าจริงๆพอมาทำมันก็มีอุปสรรคตอนแรกเยอะมากเหมือนกันครับ
อา อา เหรอครับเอาเอาตอนไปเรียนก่อนเรียนที่ไหนครับตั้งตัดสูทเนี่ยอืม
เรียนเรียนเป็นคือเป็นร้านสูทร้านหนึ่งธรรมดาร้านธรรมดาร้านหนึ่งเลยครับแต่เขาโนเนมนะครับแต่เขาแค่ติดป้ายรับสมัครงานว่ารับสมัครพนักงานสูทพูดภาษาอังกฤษได้
อืม No name เลยอืม อา
เรารู้สึกว่าเฮ้ยขายเราก็ได้ภาษาอังกฤษเราก็ได้
เออ
เราเดินเข้าไปเลย
แต่ตอนนั้นเรายังไม่มีวิชาการตัดสูทเลยเรายังไม่รู้การตัดสูทเลย
อันนี้เขาเขาจะเน้นพนักงานขายด้วย
อ๋อนี่พนักงานขายด้วยอ๋อครับ
ใช่ครับ ครับพอเราเข้าไปขายเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ pattern เขาวางกันทำอะไรกันยังไงครับผมเข้าไปเนี่ยผมก็ต้องไปเรียนตั้งแต่การขายยนยันจนกระทั่งเขาเขาผลิตยังไงคุณภาพลูกค้าออกมาเนี่ยเขาพอใจขนาดไหนระยะเวลาอะไรเงี้ย
อืม อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับแล้วหนึ่งเดือนตัดสินใจออกมาเพราะอะไรครับอืม
ก็เพราะว่าต้องมาเปิดร้านแล้วครับเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าเราอะผมรู้แล้วว่าผมต้องเปิดร้านในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าแต่ผมไม่มี
เหรอ อืม อะฮะ ครับ
skill ไม่มีความรู้เลย
อ๋อ
<laughs>
มันจริงๆวางแผนไว้แล้วแหละ
วางแผนไว้แล้วครับ
อยากไปเรียนใช้เวลาสักเดือนหนึ่งเรียนจบเสร็จปั๊บเปิดร้านทำได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่ตรงนั้น
วางไว้ใช่ครับ
อ๋อครับแล้ววันไหนครับที่เริ่มตั้งร้านของตัวเองขึ้นมาเลย
เอ่อวันที่สิบเก้าเดือนเมษายนหลังสงกรานต์ครับ
อ๋อร้านของเราก็เลยเกิดขึ้น
ครับ เกิดขึ้นใช่ครับ
ครับร้านแรกที่เราไปรับช่วงต่อเนี่ยและกลายอยู่กับคลุกมาตั้งสิบหกปีเนี่ยใช้ชื่อว่าอะไร
ใช้ชื่อว่า จี เอ็ม ซี นี่แหละครับ
แรกๆก็ GMC เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
มันย่อมาจากอะไรครับ
ชื่อ จี เอ็ม ซี นะครับมาจากเอ่อจริงๆแล้วร้านเดิมเขาอะเมื่อก่อนเขาเป็นร้านที่ดัง
ครับ
คือมิสเตอร์เกอร์แมนเนี่ยเป็นคนอังกฤษ
อ๋อ
ซึ่งเขาอะ มีเป็นช่างชาวอังกฤษแล้วมาตัดสูทในเมืองไทยร้านที่ผมอยู่นี่เลย
อ๋อ เออเออเลยฮะ
แล้วแล้วก็มาทำกับเพื่อนชาวไทยก็เป็น
อ๋อ
จี เอ็ม ก็คือ German and Co
อ๋อ
เป็นชื่อนี้
German and Co
ครับคราวนี้พอทำมาสักพักหนึ่ง
อ่า ครับ
มิสเตอร์เกอร์แมนเขามีปัญหาเขาก็กลับไปที่อังกฤษแล้วเขาก็
อืม อืม
ความมาตรฐานเขาอะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ่า อ๋อใช่อืม
ครับ original ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
พอเขากลับไปแล้วเนี่ย
ครับ
ร้านก็ตกต่ำลงเรื่อยๆจนเขา
อืม
ถึงการการที่จะต้องปล่อยร้านละ
ปล่อยร้านแล้ว
ผมก็เลย
อืม
มาทำแต่ว่าผมไม่รู้จักมิสเตอร์เกอร์แมนเป็นการส่วนตัวนะครับ
เอาเหรออ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าเขาน่าจะแก่เป็นรุ่นพ่อผมเลยล่ะ ครับ
อ๋อแต่ด้วยอะไรที่ทำให้เราต้องไปที่ร้านนี้ GMC ตอนนั้นที่คิดว่าอืมร้านนี้มันน่าเราน่าจะเป็นเจ้าของได้
คือติดกันอ่ะ
อ่า
พี่สาวผมทำงานเป็นเซลล์ขายผ้าไหมอยู่
อ๋อครับอืม
แล้วเขาก็ส่งสัญญาณมาให้แม่ว่าแม่เนี่ยเขาว่าธุรกิจเดี๋ยวเขาจะ
อันนี้จะขาย
เขาจะออกนะเขาจะไปไม่ได้นะเดี๋ยวจะลองคุยให้นะ
อ๋อ
อาจจะไม่แพงเพราะตอนนั้นที่บ้านผมไม่มีธุรกิจเสื้อผ้านักเรียนแล้ว
อ๋อ
คือมันโชคดีตรงที่ว่าพอเขาจะเลิกกิจการเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เรากิจการเขาไม่ดีมันก็เลยถูก
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาขายดีเขาคงไม่ปล่อยร้านให้เรา
เป็นการรับช่วงต่อ
เป็นการรับช่วงต่อใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่ารับช่วงต่อในที่นี้คือเขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลย
เหรอ
ฐานลูกค้าอะไรก็ไม่ให้แล้วก็ทุกอย่างคือไปแบบเราผมได้ร้านเปล่าใช่ผมได้ร้านเปล่ามาหนึ่งร้าน
เอาไปหมดเลย
ยังไงก็ต้องเอาละทำอะไรก็ต้องทำละอย่างเงี้ย
ก็เลยเกิดจากการปรึกษากับคุณแม่เลย
ใช่ครับ
ศูนย์นี่แหละ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่อยู่ในมือแล้วแล้วเราจะทำได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ซึ่ง อืมก็เลยทำให้ตอนนั้นพลิก
พลิกเลยครับ
จะบอกว่าพลิกเกมเลยก็ได้อะ
พลิกเกมใช่ครับ
พลิกเกมชีวิตเกมธุรกิจเกมการเป็นเจ้าของเลยทีเนี้ย
ใช่ครับเพราะจริงๆตอนนั้นถ้าเราทำงานไปในสาย
อ่า อืม
วิศวะอะไรเราอาจจะขึ้นเป็นหัวหน้าอาจจะขึ้นไปช้าๆกว่าจะเงินเดือนแสนหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ
อ่า เออ
อาจจะสิบปีก็ได้
ใช่
ครับ
ยุคนั้นอืมฮะแล้วยิ่งจะไปทำงานกับบริษัทข้ามชาติต่างชาติอะไรต่างๆอีกเราก็ต้องเจอคนต่างชาติที่เป็นวิศวะอีก
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเราก็เลยคิดอย่างว่าโหมันไต่นานนะ
ใช่ครับเราต้องหาทาง
อืม
หาทางขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้เราต้องขึ้นลิฟต์ให้ได้
อ๋อ
โดยที่ถูกวิธีของเรา
อ๋อแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขึ้นลิฟต์กับสูท
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเราขึ้นแค่บันไดเลื่อนกับวิศวะ วันนี้คงไม่มี GMC Style
ใช่ครับไม่มี
ที่ที่ตั้งใจไว้
ใช่ครับ
โอ้โห ดูมาถึงตอนนี้ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ใน BTimes